อ่ะของไผค่าทาสี
ของผู้ช่วยเพิ่น
ของช่วยบ่ อ่ะ
เห็นบ่
ฮะ
ว่าดอกก็
อ่ะ
ให้ผู้ช่วยมันละ
วันนี้ โตเพิ่นให้ค่าโตเฮ็ดของครัวนี่เพิ่นก็ให้สองร้อยคือกัน อ่ะ ของช่างพุทธตัวนี้ อ่ะ พอดีอ่ะ นับเบิ่ง ของน้องดาวนั้นบ่เวียงให้เพิ่นไปแล้วมื้อเช้านี่ ร้อยหนึ่ง น้องดาว พอได้ใช้จ่าย แต่กี้คิดว่าเครื่องบ่พอคิดว่าสิอัน จกซื้ออันเครื่องได้ว่าบัดย่านนั้น ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเนาะ เบิดสมองสบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะครับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกทีหนึง พบพ่อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงชายใจกันด้อยเพียงเนาะ อีกเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องเอ้ยน้องเพียงเนาะ ไปเวียนเข้ามาทางนี้อีกแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากที่เมื่อเช้านี้สังกะสีพวก อันนั้นมา ส่งเนาะเพียงเนาะ อ่า ส่งมายังให้เพิ่นมุง เห็นบ่ข่อยว่าเห็นบ่เห็นบ่ วานนี่มันหมอจอได้วานนี่มันบด วันนี้โยนเปิดไพ่ใช้
เพิ่นมาช่วยอยู่เนาะ
หลายบ่
มันไม่ได้เปิดจักบ่ บ่รู้ว่าอย่างคือมาพากันกลุ่มเฮ็ดอยู่
จักบ่ตายบ่
มันเป็นหยัง
อ่ะมันคือบ่ได้
อย่างว่าแล้วแต่เก้าก็เสียบไพ่กับกดนั่นมันก็ปิ้นแล้ว
อืม ออกแม่จะเรา
เอามาพี่เอามาปากนั่น
เดี๋ยวให้มาเวียกบ้างละเคยจิตเล่นเงินจัก
อ่าเป็นหยังวะ คือไฟบ่เข้า
ให้พวกเขาแล้วมันนี่มันตายบ่
เสียบไพ่มันได้มันก็ได้แล้วแต่เก่ามันสิ เกี่ยวกับมัน บางปิดบางเปิดยังจากอันนี้
มันมีกดมันก็นั่นเลยเนาะ
อืม ไพ่มีอยู่บ่มันนี่ ใช่หุงอยู่บ่
ครับพอเปลี่ยนเข้ามา
ใช่ แค่ไพ่มันหุงอยู่บ่ผู้ช่วย หุงบ่
ก็มาหุง บ่ได้จะจะพูดเคยตัดเฮ็ดกดบ่ได้จ้ะ แม่มันตายแล้วบ่
ไพ่บ่เข้าบ่จักบ่
เปลี่ยนอันนั้นก่อน
เปลี่ยนหูปลักใหม่อยู่ เก่ากันเบิดเท่านี้แหละจากอันนี้สิมียองและกดอันตัวนี้กับตัวโยกดินมัน เออ มันขอเบิ่งไพ่น้ำนี่ก็ ขอเบิ่งคือว่าบ่มีไพ่เนาะผู้ช่วยเนาะ
เทียบใช้กระดานบ่นะ
เขาก็ว่าคือเจ้าเนาะเด้นี่ตัวไม้ตัวนี้มานะ
เออมีมีอยู่ มันน่ะบ่มันตั้งเป็นน้ำมันนี่แหละ
เทียบใช้กระดานลองดู
เสียบโยกขึ้นนะ
บ่เสียบอยู่กระดานก็บ่เข้านั่น
อืม
เข้าไปเสียบอยู่ในเด้
ในหรือนอกก็คือกันและไผกับผ้าอันเดียวกันนะชีเอ้ย
เนาะ
จักตายมาเพียง
จักตายแล้ว
อืม ไม่ได้ถามลุงบ่จะว่าสิเอามา
ตาบอยู่
เอาไปอยู่บ่
ว้าย ตายแล้ว
ตายไว้แท้ยังบ่ได้ใช้ตายเลย
ก็เอาเครื่องเมได้สิ
เอาละเล็กจักไปนะ
เออมีแต่นั่นน่ะแหละอันฮะอันแหละฮะ เออตัว โอ้ที่
ที่สบาย
ม่วนบ่ประเด็นบุญนะ
สวัสดีปะลุงก่อนสวัสดี
ฮะ
ไปแล้วเรียกมา
สวัสดี
ไปแล้วบ่อยากมา
ไปแล้วไม่อยากมาก็ก็ไปน้ำเมานี่แล้วไปนะมา
เอ อตัว
อย่างเขาไปบุญบุญเรื่องมา
อยากอยู่พูดเลย
บ่
โอ้มันนี่ก็บ่เป็นแล้ว
มันนี่แหละ เราว่าจะไปที่เดียวนี้เลย เป็นนั่น
น้องดาวไปทางใดใช่
ออกไปกินไปไปทางไหน
ไปเฮือนบ่แท้นั่นแล้ว
บนภูเก็ตบ่
อ๋อเขายังไม่ได้เลิกบ่
ยังหมู่คู่เพิ่นได้ทำกัน
ผู้บ่าววัยรุ่นคือกันนี้
แม่น
อืม
ไปมัดแขนหมู่เพิ่น
อยู่บ้านไหนพุ่นบ่
บ่นะ
บ้านไหนน่ะ
บ้านน้อยผู้สาวอ่ะผู้บ่าวอยู่บ้านไหนนะเสียงตุ้มตึม
อ๋อเฮือนผู้สาวน่ะมันมีเชียงตุ
ๆแม่น แขนน้อยนะนะบ่ได้เฮ็ดดองเฮ็ดหยังดอกวัดแขน
อยู่บางไหนเฮือนดาน อยู่นี่เฮากายเข้ามาคือบ่เห็น
เด้ลูกสาวอันลานท่านหมอเด้
อยู่เฮือนท่านหมอนอนนี่
บนยางท่านหมอเด้บนยางท่านหมออยู่พี่เด้บนดินตัวก่อนแล้วค่ะ
อ๋อ อันวันนั้นตอนเอาท่านหมอไปย่างทำบิดบ่
แม่น
โอ้
นั่นแหละลูกสาวคนนั้นแหละ
อื
ลูกกกแล้ว
ม เออมีแต่ใช่ตัวนั่นแหละตัดแต่เก่ากะ มีแต่มัน แปลงเขียวมันได้ ถูกคเดียวดอกไม่อ่อนๆโอ้ย
กับยางเนาะ บ่โดนดอก
ไม่เชือกไม่หยังนะคือว่าจะ
เออ น้องดาวก็ลืมโทรบอกเพิ่นว่าบ่ได้มาข่าวหาก็มาข่าว
อืม มาแต่เช้าเพราะว่ายันว่าชุมเจ้าท้าว่า นั่น
โอ้ยเพิ่นก็มาบอกแถวนี้ค่อยเพิ่นออกหน้าคืนนี่ออกแต่เช้าออกแต่คืนนี่ เพิ่นละมาบอกโอ้ย มาแค่ลานแล้วเพิ่นบอก
ฮะ
ว่าอยากโทรบอกเจ้าบัดบ่มีแบตบัดแบตหมด
อืม
มาแล้ววะ หน่อยเพิ่นก็ขายให้อยู่เนาะแผ่นสิล่ะ
สิลองเบิ่งตัวนี้มันสิได้บ่
ใช่
ว่าแผ่นสิล่ะหน่อยเพิ่นก็ขายให้อยู่เนาะว่ะ
แม่นว่าเครื่องเลยนะ
ตัวนั้นบ่เห็น
มันอยู่ที่เครื่องดาวนะบ่
เออ
หน่อยกับเขาก็ไล่ไปตามมันราคามันคือเก่า
บ่ย่านเรา มาเข้าบ้านนายพวก เราไปย่อเท้าประตูโขง
ได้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  เอา เอา แล้วมื้อนั้นเอาไว้ในเครื่องดาว
ไว้ก็ยันหาถ้วยมือละค่ะ
สายไฟบ่ถึงนี่จัก
ถึงใช้เมื่อกี้นี่คือขึ้นไว้ว่างไว้เทิงอยู่กิน
เอาเสียบไหม
โอ้นี่
ทางนี้ไหน
โอ้ยดี
เอามาเนี่ยเอาตัวนี้ มันใช้บ่ได้นี่นะปาดมันนี่ นี่นี่
มันเข่าบ่ได้
มันใช้บ่ได้
ตัดข่าวผู้จังได้
ตัดข้าว เนาะ
ฮะ
ตอนนี้มันสิได้บ่ ตัดเบิ่งดูเนาะ ว่าได้
<laughs>
บ่บ่ได้
โอ้ยตัดบ่ได้ก็บ่ตัดแล้วบ่
ช่างบ่ได้ เนาะ บ่บ่ได้ข่อย
แล้วเจ้าสิตัดทางพื้นเจ้าสิแม่นปานนั้นบ่ <laughs> ย่านบ่แม่นได้เขาว่า
ผมไม่ได้
ตัดบ่ได้เอาไว้ก่อนเนาะ
เอา
แต่ก่อนมาตัดข่าวมันยังนั่น
เป็นไงก็ ใช้ของเขาน้องใช้ลาวใช้นี่เลยเป็นคือชาว ที่เขาจากกันได้เนาะ ปัจจุบัน
เราบ่ได้ใช้แต่โดนเลย เราบ่ได้ใช้แต่โดนนะมันนั่นอย่างนั้น เด็กก็นั่นก็มันต้องหาแนวไขแขวมันก่อนจะตัดนะ ซื้อมาตัดโลดนี่ก็มันบ่อยากได้ แขวมันตีบ
เอาชี้ในไทยเรื่องนะ เลยเย้ ไปไทยเลย ไม่ใช่พายมาเลยเด้อ ตัดตัวเลย เอาสบายเลย เออมันบ่ได้เนาะตีกลับบ่ได้เนาะไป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  เอา
จะได้หมุนตัวนี้ออกก่อนนะ
เอากระเจมาเลยกระเจนะในบ่อรถ
อืม หัวสวรรค์หมุนคืนมาได้บ่
แม่มัน กลับบ่ได้นี่ ยืมผู้เจ้ามาได้นี่ก็
อ๋อมันกลับบ่ได้
แม่
โอ้เพื่อจีเอากระแจหมุนแล้วเบิดควานในเฮิงเติบ แล้วบ่เอาอันห้องอันลุงช่างมาก่อน
เพิ่น จะไป หก
ชาวบ้านก็บ่เห็นนะเพิ่น
เอาลงมาได้เลย
อ่าฝรั่งไปทางได้สบัน
หลังมาขึ้นเลยพาชอย
ฮะ
ไปไว้บ้านทอมเด้อ
พุ่นแล้วก็วกพุ่นแล้ว
ก็ก็บอกคุณ
หามันมามาเอาเงินก่อนก่อนจะไปลงคลิปนี่ นะ ช่วย
อะไรลงคลิปบ่
แม่แม่
เฮ้ คุณเยอะกันไม่ได้
หาทางพุทธลงมา มาแล้วสิว่ามีแต่เมียเอาได้ ได้ได้ ไปลงคลิปให้พี่เบิ่งก่อน เออ อบเอาดีพี่น้องเนาะฮ้อนแฮง
อ้าวฮ้อนไงไงไงฮ้อนกับกันนะ
เอาขาดแล้ว
อ่ะสบายดี เอฟ ซี อีกเทื่อนึง
สบายดี
โดย อ่ะพี่น้องเนาะเครื่องของ
อะไรเนาะ
อุปกรณ์ มาแล้วพี่น้องไงเนาะมาแล้วหากแต่ว่า อ่ามีบางส่วนมันมันยังบ่ครบเพราะว่าเงินบ่พอ <laughs> เงินบ่พออ่ามีพวกอัน บานพับนะ บานพับประตูนี่แหละ
อืม
บานพับประตูกับพวกกรพวกหยังนั่นแหละ
เออ
ประตูของครัว
เป็นหยังเผื่อหาสิ
มานำหลังเนาะ
อ่า
ติดสิหยังแล้วเนาะ
แม่นเพราะว่า
มันสิเฮ็ดแล้วก็บ่ง่ายแล้ว
แล้วก็อ่าเด็กเด็กเท
ทาน
เทคานอันทับเด็กคานเอ็นฮะนะคานอัน
มันกดเนาะ
แม่น ประมาณเส้นสองเส้นนี่แหละเนาะ ประมาณนี้แหละประมาณนั้นก็เพราะว่า มาห้องตัวนี้บงกบก็เกี่ยวไปมันสามล้านนะ ล้านนั้นเราบ่ได้นั่นการก่อนี่ อ่าบ่ได้จังนะ
ได้ขันเนาะ
ฮะ
ขันห้องตัวนี้บ่
คันห้องว่าหรือว่ารวม
ขันเนาะ
ห้องเดียวห้องเดียวห้องนี้ปะห้องนี้ปล่อย การก่อนี่ก่อขึ้นให้เจ้าวัดเบิ่งตะนาง ให้เจ้าวัดเบิ่งตะนางให้ให้มันถึงไหม
ตัวตัวนี้บ่
แม่น
แม่นแล้ว
ตะนางโต คือว่าเขาเทคานนี่เขาเอาตีนตะนางตัวนี้จุอมคานอมปูนไปเลยนะ และวัดเบิ่งตะนางว่ามันอันขึ้นไปชำไดตะนางเขาจังจะคุ้งไหมฮะนะ
แม่
อ่า เขาก็ได้อันนั้นเลย
เนี่ยคือแต่คือแต่เนาะ
นะ เพราะว่า
แล้วหอนอะไรนี่เนาะ
ฮ้อนฮ้อน แต่ตะกี้เขาคิดว่าสิก่อต่ำตะกี้คิดว่าสิก่อต่ำประมาณสี่ก้อนนี่ตะนางนี่สิบ่ถึงไม้ทั้งเทิงพุ้น
มัน
เป็นไรก็อย่าให้มันฮอด
บ่มันบ่แม่นเม็ดชาวบ่นี่
แม่น
ให้ตะนางนี่ฮอดไม้นั่นก็อย่าเนาะจะก่อนบ่ฮู้
แม่นแม่น จะก้อนโมฮู้มีแต่ว่าให้ตะนางนี่จุไม้
โดย ก็ กันสิออกควันภายนอกก็
โอ้ยโล่งคักอยู่ดอกบัดนี้นะ
ตัวตัวตัวขั้นนี่ก็เอาแตะน้ำอ้อมเลย
แม่นเอาก่อขึ้นประมาณ นั่นเด้ตัวนี้นะก่อขึ้นประมาณนั้น ทางหน้านี่ก็โยเพียงมังกบพุ่นแน่เนาะผู้ช่วย
อันเสมอกันกับแต่ตะนางเลยเนาะ
ฮะ แม่
ตัวนี้ว่าเฮ็ดเฮือนครัวหรือว่าห้อง
เสมอกันหมด
เฮ้ยห้องห้องต่อพุ่นเลยห้องพี่น่ะปล่อยโล่งห้อง
โอ้
บ่ได้ก็เอาตะนางอ้อมเลยเป็นบ่เพียงสามด่าน
ห้องนอก แม่
สองสองด่านเนาะ
ฮะ
ตัวนี้
นะ
หัน
อ้อม
จากแรกดังไฟมันจึงควันมันจึงค่อยออก
อืม แม่
มันก็ต้องนั่นแล้วมันก็เนาะ อับลายก็บ่ได้แล้ว
ว่านั้น
จากสิปีอันจากคนก็
คำว่า อัน ว่าเงินมาบ่ทันบ่หยังชื่อเด็กชื่อหยังก็มีแต่ว่าเอาของเจ้านะไปมาใส่ก่อน เอาเด็กของเจ้ามาใส่ก่อน อันเด็กคานเอ็นนะ
เอ๊ะเนาะ
แต่นั้นก็ได้บ่ว่าหยัง
อ่า แต่ว่าเอาตัวนั้นมา
แต่ยังมีอยู่ เด็ก
เห็นว่าเพราะว่านี่บอกบอกว่านี่เฮาซื้อเครื่องมาครบแล้วสมมุติว่านั่นก็มีแต่ว่าให้พากันเฮ็ดไปโลดนะ
เออ
พากันเฮ็ดเวียกไปโลดเพราะว่าเฮาก็บ่ได้อันบางเทื่อบางทีก็อาจบางเทื่ออาจสิบ่ได้เข้ามาคุมื้อ แบบนี้นะ
เออ
เดี๋ยวซื้อเครื่องมาเฮ็ดมานั่นแหละมัน เฮ็ดไปนำคือเว้าอันแหละมีแต่ว่าก่อขึ้นไปแต่ก็เทคานตัวนั้น แล้วก็เทพื้นตัวนี้ ไอ้สิเอาเงินนั่นค่าค่า อ่าสีบานประตูนี้ให้แล้วก็ค่าเฮ็ดห้องครัวให้เนาะอ่าแล้วว่าถ้าว่ามีหยังเพิ่มเติมทั้ง ทั้งอื่นก็เดี๋ยวจังคอยว่ากันใหม่บัดในในส่วนอื่นนะ
นั่นแหละ
อ่า เนาะ เดี๋ยวสิเอาให้ก่อน
สิได้ได้เนาะ
ใส่กระแตนพี่น้อง ตอนแรกเพิ่นให้ซื้อพวกดินบล็อกดินหยังได้มาเพิ่มนะ อันนี้เงินบ่พอแล้วยังจะได้ บอกเพิ่นอยู่เพราะว่ามันยังคิดว่าตะกี้คิดว่ามันสิบ่แพงอันสังกะสีกะ ตะนางแต่พอตะนางกะ อ่าเก้าแสนเด้เราขาย
อืม
ก้อนหนึ่งมันน่ะเดืออยู่ได้ตะนางนี่
เดือน
มันยาวเด้เนาะหากเพราะว่าเขาบ่ได้ขายเป็นนั่นเด้เขาขายเป็นก้อ
บ่ได้ตัดขายเนาะบ่ขายไปก่อน
แม่นเขาบ่ได้ตัดขาย
เขาบ่ได้เรื่องได้เม็ดเนาะ
แม่น
เออ
เพิ่นให้ค่าทาสีนี่เพิ่นให้ อัน สองร้อย เพิ่นให้สองร้อย
เออ
ตัวค่าทาสีนี่เด้อ
เออ
อ่ะของไผค่าทาสี
ของผู้ช่วยเพิ่น
ของช่วยบ่ อ่ะ
เห็นบ่
ฮะ
ว่าเขาดอก
อ่ะ
ให้ผู้ช่วยมันละ
วันนี้ ตัวเพิ่นให้ค่าตัวเฮ็ดของครัวนี่เพิ่นก็ให้สองร้อยคือกัน
เออ
อ่ะ ของช่างพุทธตัวนี้ อ่ะ พอดีอ่ะ นับเบิ่งของน้องดาวนั้นบ่เวียงให้เพิ่นไปแล้วมื้อเช้านี่ร้อยหนึ่งน้องดาวพอได้ใช้จ่ายแต่กี้คิดว่าเครื่องบ่พอคิดว่าสิอันจกซื้ออันเครื่องได้ว่าบัดย่านนั้นผู้ใหญ่ให้นี่อ๋อไปจกเงินนั่น
กับบ่ได้
น้องดาวซื้อเครื่อง
ก็บ่ได้ว่าหยังดอกมีชื่อก็ซื้อ
<laughs> บ่บ่แม่นว่าคือของจิมเจ้าหรอกว่าเพิ่น
ดาว
ของน้องดาวนะเดี๋ยวมันบ่พอเฮ็ดได้มันบ่ได้แต่ยาได้ได้คุยกับเพิ่นเนี่ยบ่พอก็คือบ่พอแหละว่ะ
ของข้อยก็เอาของข้อยเอาก็ได้แหละเพิ่
มีแต่ว่าบอกเพิ่นไปนั่นแหละ
โ
นว่ามี
นะ
ลด
เพิ่นฝากให้ก็ได้
แต่ว่าคำว่าเพิ่นสิใช้หยังเพิ่มเติมแหละเออจังเฮาจังสิมาบอกรายละเอียดจุมเจ้ามา
นี่ อันนี้ดิ่งที่ในถุงนี่สินี่ดิ่งในถุง
เพิ่นไปบุญมานี่ก็บ่ได้มีเงินนะเพิ่นก็ได้
ไทย
ค่าดาวนะ
อืม
ใจบุญมานะเก่งนะ
แม่น
นี่ก็ไปแล้วไปรุ่นเนาะ
อ่าบ่มีก็ไปค่ะว่าไปเล่นไปเบิ่งซื่อลูก
อยากเบิ่ง คงบ่เคยเห็นเนาะจุดบั้ง
แม่นแม่นแม่น
เอ้ยข้อยบ่มีข้อยก็เงินแสนเดียวเมื่อวาน
ไฟ ไปก็
อืม
เบิ่งจนหมดบั้งไฟเพิ่น
ไปก็เข้า
จุดจน
เพราะเมื่อวานนี่บ่เวียงออกมาแต่เช้าเนี่ยไปเวียกแล้วก็มาแต่ห้านเพิ่นยังบ่ได้เปิดเดี๋ยวก็เลยบ่ได้แวะบัดนี้บัด
อยู่เพิ่นนั่นแหละ เห็น
ขากลับมาบัดบ่ได้กลับเมื่อเพราะว่าบ่อนเอาเงินมันอยู่
อยู่นำชุมเพิ่นแล้วบัดนี้กินฮอดชุมเพิ่นชาวจ้อยก็พรเยะๆอยู่
วงเวียนพุ่น
วายพรเบิ่งเอาว่าก็ว่า
บุญบัดคนบ่ค่อยหลายปานใดเนาะมันบ้านน้อยเนาะ
จน แม่นจนว่าคนเมื่อเบิดว่าเด้ว่าคันสิเมื่อก็เมื่อแต่เว้นแต่เว้นเด้อว่าบ่ให้เมื่อดึกได้ว่าเพิ่นว่าว่าจังว่าเมื่อรักเพิ่นว่าอยู่เฮือนบ่าวชงบ่ได้ไปลงวัดลงหยังดอกพาเดียวเล่นอยู่เฮือนบ่าวชง
อืม พัก พากันนอนอยู่พุ่นได้ยินไปถามชุมเพิ่นว่าพากันนอนอยู่พุ่นมันค่ำนะบ่ได้มา
ข้อยว่าคันว่าค่ำมาดึกแน่ละบ่มาว่าให้นอนพุ่นว่า
ไผมันอยู่ใกล้เนาะจะไปเล่นไปหยังแล้วโยกไปมันได้ยินเสียงเพลงเสียงหยังอยู่มันยังม่วนแล้วเนาะหาก็ไปเนาะบ่เคยได้ไปจักเทื่อก็เลยอยู่ยังม่วนแล้วแบบนั้น
เบิ่งเพิ่นจูดบั้งไฟนำกันในทุ่งนาละแล้วก็อยู่เล่นนำยุมเพิ่นคันว่าค่ำอันนั้นแล้วจะพากันเมื่อว่าดึกจะเมื่อได้ว่าตื่นมาเช้ามาจังเมื่อแต่เช้าย้านคนย้านหยังหั้นแหละว่าทางมันเป็นป่าเป็นดอนเด้
เออทางเปรี้ยวได้อยู่
ทางมันเปลี่ยวได้เข้าบ้านบ่าวชง
มีแต่ว่าประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะประมาณนี้มีแต่ว่าให้ทางผู้ช่วยกับทางพุทธนี่ขอบบุญขอบคุณทางแม่เพิ่นเนาะเรื่องราคมราคาก็เฮาบ่ได้เว้าว่าสิเอาตัวนั้นตัวนี้แล้วแต่เพิ่นสิให้เนาะ
แม่น สุดแล้วแต่เพิ่นสิให้
แม่น
แล้วแต่เพิ่นสิให้เพิ่นให้ซำใดก็
คันคิดเห็นจั่งใดก็
นั่น
บ่ว่าหยัง
เพิ่นให้ซำใดก็เอาพี่น้องเนาะ
ก็แค่เพิ่นให้เฮ็ดการให้งานได้มีการงานเฮ็ดก็ดีแล้ว
โดย ให้ซำใดก็นั่น
แม่นก็บ่เคยเว้าเอาจักเทื่อนะ
พอนะ ยังเหลืออ่าคำว่าเพิ่นได้ยินเพิ่นตามที่เพิ่นเว้าน่ะยังเหลือแต่ว่าสิเฮ็ดแต่แท่งน้ำนี้เพิ่นว่า
อืม
แต่ว่าฟังเบิ่งเพิ่นจะเฮ็ดแบบใดเนาะยังบ่ได้คุยกัน
อืม
ตามที่อ่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเว้าคือว่าทางบ่จิตเพิ่นสิ อ่าเฮ็ดต่อเลยบอกคือแนวไรเฮาก็บ่จักเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นคนชื่อมา
แม่น
เลย
ในอันตัวนี้ก็เฮาก็ยังบ่ฮู้จักนำจุเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดแบบไร
แม่น
ฟังเบิ่งไปเรื่อยๆ อ่ามีแต่ว่าขอบบุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นไปหาลงคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนบัดนี้พี่น้อง
เลย
มันบ่มีสัญญาณอยู่ในพี่น่ะมันฮอด ทางราคานั่นน่ะ
เจ้า
ก็เอาแล้ว
เจ้ารักจับน่าจะกระไร
ไผบ่อยากได้บ่เงินเดี๋ยวนี้ฮะทำบ่อยากได้นะสิเอาได้นี่
เนาะ จับก็สิเป็นหยังเอาเอาแล้วบ่จับก็
ฮะ ฮะ
จับ
สิเป็นสิเป็นหยัง
เจ้าก็จับคอยก็จับแล้วเนาะมาเวียง
ฮะ เออไล่อยู่ดอกฮะ
ขอกำลังใจเนาะ
ก็สิเป็นหยังเนาะคันว่าบ่อยากจับก็ให้ข้อยก็ได้เนาะ
อ่า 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 <laughs>
บ่ค้าได้
อ่าอืมอืม
เพิ่นให้แหละ
มีแต่ว่า ขอบคุณขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ
แม่น
เลย กับขอบคุญขอบคุณนั่นแม่หลายๆเด้อที่ให้ เงินค่าให้เวียแล้วก็ให้มีการมีงานเฮ็ดก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงความเจ็บแม่บ่ได้ความไข้แม่อย่ามีเด้อลูกอันแม่ให้ลูกมาส่ำนี้ขอให้กลับคืนไปหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อขอให้แม่ อันเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานให้สังคมตลอดปีตลอดไปอยู่กับลูกโดนๆนานๆเด้อแม่เด้อแล้วก็กราบทาง อันขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งหลาย เอฟ ซี บ่าวเวียงขอให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีที่ให้โอกาสมาเฮ็ดการเฮ็ดงานวันนี้ทั้งคำติและก็คำย่องบ่ว่าหยังเนาะบ่าวเวียง
เลย
ดีใจหมดทุกอย่าง ขอให้บ่าวเวียงอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเดินทางปลอดภัย ขอให้ได้ยอดวิวหลายๆเด้อสาธุ
สาธุเนาะ โอเคพี่น้องเนาะมีแต่ว่า นั่นแหละคือเขาเว้านั่นแหละเฮ็ดเฮ็ดโตอันตัวนี้นะ
โดย
เป็นห้องครัวนี่ แต่ว่า ประตูน่ะเพิ่นจะเอาตรงนี้ ตั้งประตูนี่ ตั้งประตูทางเข้าห้องครัวนี่เอาอยู่ตรงนี้เพิ่นว่า แต่ว่าหาเวลาเจ้าตั้งมุงกบขึ้นนั้น อ่าเบิ่งเบิ่งคักๆยันว่าไปเกียนมุงกบแล้วประตูมันยังเฮาแล้วมันสิได้เกียนมันหั่นนะ ตั้งอยู่เบื้องนี้ แล้วเฮาก็ขึ้นไปประมาณตะข่ายถึงไม้ แล้วเฮาจังอันนั้น ประมาณตะข่ายถึงไม้ถึงยังไงจังนั้นว่าเฮ็ด เฮ็ดตัวนั้นไปก่อนเฮ็ดตัวหลังคานี่ไปก่อน
ชาวดาวบ่มีถ่านทำได้นี่เนาะ
การเพิ่นเบิดบ่
แม่น
อืม
บ่เห็นมีค่ะสิได้ดัง
เนอะ
ดังไพ่นี่ได้บัดนี้
มันแหละเอาไผ่ขอนบกนี่แหละ ลุงบึนอยู่
เออจะลอยมาจังนั้นหากันไปหากันมา
เดี๋ยวจะออกไปลงคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนพี่น้องกันเนาะ ชมไปนำกัน เพิ่นไปผูกแขน
แม่
ผูกแขนกินดองนี่บ่
ถ้าดาวอะ
ฮะ
แม่แล้วกันผู้ชายก็ช้ำเพิ่นผู้หญิงก็ช้ำเพิ่นหมู่เพิ่น
โอ้ อืม อืมอืม
แล้วเพิ่นไปผูกแขนเพิ่นว่าแม่เอ้ยบอกว่าเวียงไอ้เด้อข้อยไปผูกแขนกูก่อน
อืมอืมอืม
ไปกับชาวโลกบอกสองคนก็เห็นมันค่ะ
โอ้ เอโอเคพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิลาพ่อแม่พี่น้องไปผิดพลาดกันใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆอ่าอยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุทุกคนเนาะขอบคุญขอบคุณผู้รักผู้ใหญ่หรือว่าแม่แม่ เอฟ ซี เบิดสุขุทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจพี่น้องคอยกดไลค์กดแชร์ขอบคุญขอบคุณอ่าแม่เนาะพี่น้องเนาะที่ว่าให้บ่าวเวียงเป็นสะพานบุญอ่าแบตก็จนเบิดบาดนี้พี่น้องเลย คลิปนี้ก็สิลำลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะอยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุทุกคนพี่น้องเลย ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุทุกคนเด้อเนาะ